รายงานผลการพัฒนาตามข้อตกลงในการพัฒนางาน PA ข้อมูลผู้รับการประเมิน นายอาดัม ลิงาลา ตำแหน่งผู้อำนวยการกศน.อำเภอทุ่งหว้า ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการสกร.อำเภอทุ่งหว้า นายอาดัม ลิงาลา ได้แสดงเจตจำนงในการจัดทำข้อตกลงในการพัฒนางาน โดยมีประเด็นท้าทาย ดังนี้ ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายจากประเด็นท้าทายเรื่อง การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ในสังกัดของผู้จัดทำข้อตกลง ซึ่งในปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ต้องแสดงให้เห็นถึงระดับความคาดหวังของวิทยาฐานะ คือการคิดค้นปรับเปลี่ยนพัฒนาการบริหารจัดการของสถานศึกษา และคุณภาพของการจัดการศึกษาให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น หรือมีการพัฒนามากขึ้น 1. สภาพปัญหาของผู้เรียนครูและสถานศึกษา 1.1 ผู้เรียนบางคนขาดทักษะในการคิดวิเคราะห์ การคิดแบบมีวิจารณญาณ และการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน 1.2 ครูผู้สอนบางคนขาดการนำรูปแบบต่างๆ ของการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning มาใช้เพื่อพัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์ การคิดแบบมีวิจารณญาณ และการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันของผู้เรียน 1.3 สถานศึกษามีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน คะแนนเฉลี่ยการสอบปลายภาคเรียนในรายวิชาบังคับ บางรายวิชาไม่เป็นไปตามค่าเป้าหมายที่กำหนดไว้ในมาตรฐานการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา รายละเอียดการปฏิบัติงาน ข้าพเจ้าได้มีการนำข้อมูลผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 และภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 มาวิเคราะห์เพื่อพิจารณากำหนดแนวทางการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในภาคเรียนต่อไป โดยมีกิจกรรมโครงการที่ดำเนินการเพื่อให้บรรลุเป้าหมายดังนี้ 1. จัดอบรมเชิงปฏิบัติการให้กับครูผู้สอนทุกคนเกี่ยวกับเทคนิคการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning ในรูปแบบต่างๆ เพื่อพัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์ การคิดแบบมีวิจารณญาณ และการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันให้กับผู้เรียน 2. ส่งเสริมให้ครูผู้สอนทุกคนได้นำเทคนิคการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning ในรูปแบบต่างๆ มาใช้ในการพัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์ การคิดแบบมีวิจารณญาณ และการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันของผู้เรียน เช่น การจัดการเรียนการสอนโดยใช้ปัญหาเป็นฐาน Problem Based Learning การจัดการเรียนรู้โดยใช้โครงงานเป็นฐาน Project Based Learning การจัดการเรียนรู้โดยใช้แหล่งเรียนรู้นอกห้องเรียน การระดมความคิดเห็นและนำเสนอผ่านรูปแบบแผนผังความคิด Mind Mapping 3. จัดอบรมเชิงปฏิบัติการให้กับครูผู้สอนในการผลิตคลิปวิดีโอการสอนในรูปแบบที่หลากหลาย และการจัดทำข้อสอบ Pre-NET 4. นำนวัตกรรมสื่อเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการจัดการเรียนรู้และติวเติมเสริมรู้ให้กับผู้เรียนผ่านช่องทางออนไลน์ เช่น การให้ผู้เรียนได้ทำข้อสอบ Pre-NET ในรูปแบบ Google Form เพื่อนำข้อมูลที่ได้ไปใช้ในการวิเคราะห์พัฒนาการการเรียนรู้ของผู้เรียน 5. การติวเข้มเติมเต็มความรู้ในช่องทางเพจติวเข้ม NNET สกร.อำเภอทุ่งหว้า 6. มีการนิเทศติดตามการจัดการเรียนการสอนของครูโดยวิธีการที่หลากหลาย เช่น นิเทศติดตามการจัดการเรียนรู้ในห้องเรียน นิเทศติดตามการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ และนิเทศติดตามผ่านการทำกิจกรรมชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC เป็นต้น 2. ผลที่เกิดจากการดำเนินงานตามประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ตัวชี้วัดการดำเนินงานเชิงปริมาณ 1 ร้อยละ 80 ของผู้เรียนได้รับการจัดกระบวนการเรียนรู้โดยใช้รูปแบบ Active Learning 2 ร้อยละ 80 ของครูผู้สอนมีความรู้ความเข้าใจ และมีทักษะในการนำรูปแบบ Active Learning ไปใช้ในการจัดการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน เชิงคุณภาพ 1 ร้อยละ 60 ของผู้เรียนมีทักษะในการคิดวิเคราะห์ การคิดแบบมีวิจารณญาณ และการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน 2 ร้อยละ 80 ของครูผู้สอนสามารถนำรูปแบบ Active Learning ไปใช้ในการจัดกระบวนการเรียนรู้ให้กับผู้เรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ 3. สถานศึกษามีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน คะแนนเฉลี่ยการสอบปลายภาคเรียนในรายวิชาบังคับของผู้เรียนทุกระดับ มีค่ามากกว่าค่าเป้าหมายที่สถานศึกษาตั้งไว้ไม่น้อยกว่าร้อยละ 50 ของจำนวนรายวิชาบังคับทั้งหมดที่ลงทะเบียนเรียนในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2565 และภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2566 ผลลัพธ์ที่เกิดจากการปฏิบัติงาน 1. ผู้เรียนจำนวน 561 คน จากจำนวนผู้เรียนทั้งหมด 630 คน คิดเป็นร้อยละ 89.12 ได้รับการพัฒนาให้มีทักษะในการคิดวิเคราะห์ การคิดแบบมีวิจารณญาณ และการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน ผ่านการจัดกระบวนการเรียนรู้แบบ Active Learning ในรูปแบบต่างๆ 2. ครูผู้สอนจำนวน 12 คน จากจำนวนครูผู้สอนทั้งหมด 12 คน คิดเป็นร้อยละ 100 ได้รับการพัฒนาให้มีทักษะในการจัดกระบวนการเรียนรู้แบบ Active Learning และสามารถนำรูปแบบ Active Learning ไปใช้ในการจัดกระบวนการเรียนรู้ให้กับผู้เรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ 3. สถานศึกษามีรูปแบบการจัดกระบวนการเรียนรู้แบบ Active Learning อย่างน้อย 5 รูปแบบได้แก่ 1. การจัดการเรียนการสอนโดยใช้ปัญหาเป็นฐาน Problem Based Learning 2. การจัดการเรียนรู้โดยใช้โครงงานเป็นฐาน Project Based Learning 3. การจัดการเรียนรู้โดยใช้แหล่งเรียนรู้นอกห้องเรียน 4. การระดมความคิดเห็นและนำเสนอผ่านรูปแบบแผนผังความคิด Mind Mapping และ 5. ชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC 4. ด้านผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียน คะแนนเฉลี่ยการสอบปลายภาคเรียนในรายวิชาบังคับ ยังไม่สามารถระบุเป็นผลลัพธ์ที่เกิดจากการปฏิบัติงานได้ เนื่องจากการสอบปลายภาคเรียนของผู้เรียนยังไม่เสร็จสิ้นกระบวนการ